โหเมืองนี้ไม่ได้เล่นนานมาก
ฝั่งตรงข้ามนะ
กูจำไม่ได้ละ จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้นี้ว่า
มีคนไหมครับมีคนไหม
เออ ข้างบน
เอ้ยมีคนยิงโง่ๆเอาดิเอาดิใครมีปืน
จุด
ไอ้ลงกูให้มึงคนเดียวเลยแม็กหนึ่ง
โอ้ แม่งมาเล่นคนเดียวด้วย
ลูกโลกน่าจะมีนะข้างบน
จริงหรือเปล่า จริงหรือหลอก ไม่ไม่บอกกัน
พร้อมยังบอล กูว่าฟาร์มนานๆไม่ดีว่ะ
ซ้อมเสมอเพื่อน
อืมบวกของผม
ใช่ไหมต้องแบบ
ใช่
ได้เซตหนึ่งแล้วก็ล่าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบค่อยไปเอาของจากพวกมันอีกทีนึง เพราะเหมือนเราฟาร์มไป
ก็ฟาร์มเสร็จ แค่สี่คนอ่ะฟาร์มในเมืองฟาร์มเสร็จรอบนึงก็ไปเลยออกเลยไม่ต้องรอของเกิดใหม่
ปะ เพราะคนเราเยอะมันต้องเล่นล่าเราไม่ได้มาน้อยถ้ามาน้อยมันก็ต้อง หวีรอแบบ
มีใครเห็น มีใครเห็นเกาะบ้างไหม
ไม่งั้นไม่ได้ทำอะไร
ก็ก็จะซื้อ
ไปไปไป ต่อเจ็ดสี เออ
<laughs> เกาะเล็ก <laughs> ไปไหนอ่ะ
ไป let's go let's go
คือจะไปเนี่ยจะไปไหนกันเนี่ยยังไม่มีจุดหมายเลยข้างบนนี้ก็ได้ปะ
ไปหมดเลยเออไปเลย
ไปเปล่า
ไปดิไปดิกูวิ่งมาแล้วเนี่ย
มีเลเซอร์ให้อันหนึ่งนะ
โอ้ย
กลัว
เอาเนี่ยเลเซอร์ข้างหลัง
กลัวเลเซอร์ <laughs> ใครแม่งยืนเยี่ยวไง
กำลังเลือกอยู่ว่าจะตายชุดไหนดี
ชุดไหนก็ตาย
เฉยๆไม่รู้ว่ารู้สึกเม่อๆแล้วเริ่มไม่ไม่จอยแล้วตอนนี้เดี๋ยวเล่นอีกสักสองสามตาเดี๋ยวพอละ
อืม
พอเล่นนานแล้วมันมันจะมึนๆเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่
เอเนจีรู้เหรอ
energy ละ
เริ่มไม่ค่อยสนุกแล้ว ใส่เลย
บอลกูเจอหมวก heavy เดี๋ยวเอามาให้
เอ้เพื่อน
เราไปเมืองไหนขวาหรือซ้ายดี
หัวหัวหัว
ต้องไปเมืองเดือดที่สุดดิ
นี่นะ
<laughs>
ไอ้ขวา วัว
ก๋วยเตี๋ยวเนี้ย
วัวหัน
บักอันบักอันก๋วยเตี๋ยวเนี้ย อำเภอเมียงเมียงพลเมียงพล บักอันกาฬสินธุ์ โดนจอรอขอนแก่นจับไอ้
หายละ
ไปเมืองรูปโลกก็ได้บอล
แต่กูว่าจะไปรูปโลกเลยล่ะ
ฟาร์มเหียมวะ
ใจมันสั่งมาเพื่อน
ไปเลยก็ได้ไป
เงียบแท้ เอ้ยไม่มีชื่ออีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังเพื่อน
บอลบอลหมวก
ตาย โอ้โห เฮ้ยไอ้ดาวนี่ไงมันปะทะกันนี่หว่า
เอ้ยไอ้ดาวนี่ว่าที่เขาว่าตึงๆอ่ะ
ไอ้ โอ้โหก็ตึงตึงเกิน เกินไปนะ
แต่โปรมันแพ้ทางเหลี่ยมนะแบบว่ายืนดักมุมอ่ะ มึงรายงานดาวก่อนเลยอ่ะว่าไม่ค่อยชอบขี้หน้ามาแล้วเนี่ย
เอ้ยเรามีรถกับเพื่อน พร้อมยัง
มันยิงทีเดียวบึ้มเลยนะ
ไม่ที่จะตายพร้อมกันสี่ตัว
รูดทีเดียว
อ๋อ เอาคอนเทนต์ไหมล่ะ
หายหมด
หาแล้วกูบอกไว้ก่อน
ไปไอ้นี่กี่ชีพปะล่ะกี่ขี่ได้กี่คน
หานะกูบอกไว้ก่อนนะ
ขี่ขี่ ขี่ไปใกล้มันแล้วลูดมันทีเดียวอะ
เออมึงจะถึง
ว่ามันฟาร์มไปหมดแล้วว่ะ
พาไปหมดแล้วมึงแค่มึงขี่ไปถึงตัวมันหรือเปล่า
โอ้โหวงอยู่นี่ด้วยเฮ้ยว่าตุ๋ย รอตุ๋ยอ่ะบอล
รอตัวเดียว
เออรอตุ๋ยดิอ่ะเนี่ยรอในเมืองก็ได้ลองลองลองเล่นนิ่งๆก็ได้แบบรอแบบพวกวิ่งมายัดในเมืองเงี้ยเนี่ยเล่นในเนี้ยเต็นท์อะไรเงี้ย
เป็นสี่ตัวเลยเหรอ
เออ
ไปบอกแบบเซอร์ไพรส์เลย
ให้มันเลือกเลยมันอยากยิงไหนอ่ะ เดี๋ยวกูหามุมก่อน
เผื่อเขาปาระเบิดมาล่ะ
โอ้โหเอออยู่ข้างใน
เฮ้ย
อยู่ข้างในอ่ะดีละ
ปาระเบิดมาในเต็นท์หายหมด
เออสไนลูกเบิลเออ
โอ้โห ชัดแจ๋ว เฮียนุมัตเตอร์
ชัดเจ
ไอ้เฮียนี่ก็
น
ไอ้เฮียนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนุมัตเตอร์เนี่ยเวลหนึ่งเนี่ย เฮียเพิ่งสร้างเลย
ลูกเบิ้ลคืออะไรคือแบบว่ายิงทีเดียวออกสองนัดอะเหรอ
ใช่โปรใช่งั้น อ่าฮันเตอร์
นุมัตเตอร์เนี่ยไม่ใช่ย่อยโดนฮันเตอร์ แต่มันเล่นสไนเราเราเรารูดได้นะ
เฮ้ย
เอาไง
มีมุมหนึ่งยืนดีนี่ออกมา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 นี่กันเลยเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป สองคนนั้นออกมานี่เลยด้านหลัง
อะไรปิดหัววะ เฮ้ยสไนเยอะจังวะ
ดันรถอะเนี่ย
ดันดันรถหน่อยดันไปข้างหน้าหน่อยครับ อ่า นี่นี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนมุมนี้กันถนนฝั่งเนี้ย บอลบอลบอล
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปยืนมุมนี้
มาแล้วมาแล้ว
ปล่อยแม่งเล่นกันมาเลยเราเอาที่สองที่สามก็ได้ ไปลุ้น
มาแล้ว
เราไปลุ้นเลย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อยากโดนแบบระเบิดทีเดียวตายสี่คนเลยอะเนาะ
พลีชีพ
กู อยากได้แบบนั้นอะ
ไอ้รถไอ้รถคันนี้สามารถทำทำให้มึงตายสี่ได้นะ
ใช่ เคยแล้วนี่
มันน่าจะอยู่แถวนู้นปะ
รอไหม
รอรอ
นี่นี่
ไม่รอรถดิ เอา <laughs> จะลงกันทำไมวะ อ่ารอมันรถเลย ทำเหมือนรถ drop ป่ะทำทำเหมือนรถ
พร้อมหนี
drop ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เสียงมันดังนะไอ้สัตว์
เซตไว้เซตไว้
แต่มันเห็นมันเห็นคนนะ
รถดับกลางถนน
มึงหมุนกันได้ไหมบอลมึงหมุนเมาส์ดูกันได้ไหม
ใครเป็น
ทุกทิศทุกทางอ่ะ
ได้ได้
เออช่วยกันดูนะ ถ้ามันมาหน้าเดี๋ยวกูถอยหลังถ้ามันมาหลังเดี๋ยวกูเดินหน้าไปขยับ
กูดูหลังให้กูดูหลัง
แต่ใจอ่ะคืออย่าเล่นเนินทางซ้ายเห็นปะไอ้สูงสูงด้านหน้าเราอ่ะ รอดูวงก่อนไม่ต้องรีบหรอก โคตรใจเย็นอ่ะบอกเลย ไอ้ดาวยัง ไอ้ดาวละ
ไอ้ดาวออกแล้วไอ้ดาวโดนนูมัตเตอร์ซัดไปแล้วตัวหนึ่ง
อุ้ย นุมมาสเตอร์เหรอ report ดีครับ ไอ้ควยเดฟพิมพ์ด่าเลยอะ
กับกับไอ้ฮันเตอร์ก็โดนนูมัตเตอร์ซัดอะ
นี่
สมัครใหม่ด้วยเวลหนึ่งเนี่ย
ไอ้มันมาสองตัวนะเนี่ยไอ้หนูอะไรเนี่ย มึงสมัครใหม่เพื่อเล่นโปรเลยเหรอวะเนี่ยดูดิเวลหนึ่งเนี่ย
กับไอ้ที่สองมั้งเนี่ย
ได้
ฮาโกฮาโกฮาโกเนี่ย
ลุม report เอ้า มันไปไหนแล้ววะอ๋อขยับชื่อตกใจ
เตอร์ศูนย์สี่ก็มี เนี่ยมาเป็นตี้มั้ยเนี่ยนูมัตเตอร์
บีเอช คิว นี่ ไอ ดี ใหม่เหรอ หรือว่า ไอ ดี เก่า
ไอ้ดีเก่าแล้ว บอล airdrop airdrop เดี๋ยวกูพาไปเอา
อะไร
ตายตาย
เอา
เอ้าแล้วทำไมติดเลยเนี่ยโอ้ยหินกลางถนนกูจะรู้อ่ะ
โอ้โหโอ้โหนูมัตเตอร์
เรานี่มันจำลอง ถนนกัมพูชาไงเพื่อน
อะไรนะ
จำลองถนนกัมพูชาไง
มีคนปะลองหมุนดูดิ เห็นปะว่าขึ้นไปไม่ได้ว่ะรถอะต้องวิ่งขึ้นไปเอานะคนหนึ่ง ลงไปเลย
ไปเอง
ไปไปไป เดี๋ยวลองล่าง
เปิดเอง สมเด็จเปิดเอง ไม่พลาดอยู่แล้วเพื่อน
เอ็มสองร้อย เฮ้ยมีคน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 
ทางไหนทิศไหน
ไหน
ขวามือน่ะเอ๊ะ
เฮ้ยนั่นน่ะเห็นเลเซอร์
เลเซอร์สองเห็นไหมน่ะ
โอ้
มันยิงรถเรามันยิงรถเรา
โดดโดดโดด
รถเรา
ลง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 
มันจะระเบิด
โอ้โหมาเป็นเส้นเลยอ่ะ มาเป็นเส้นเลย
ได้ปะ
เออ
เฮ้ย
มี
ได้ดึงได้ดึงได้ดึงได้
ดึงดึงได้ดึงได้
เปีย
มีอีกนะบอลหน้ามึง
กูดักกูดักอยู่กูดักอยู่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ติดแล้ว อู้มาเป็นเส้นเลยบอลเลยเมื่อกี้
บอกแล้วต้องให้สมต้อง
มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะมันเหลืออีกตัวหนึ่งนะ
อยู่บน อยู่บนรถมัน mark ไม่ได้เมื่อกี้
ไอตัวสไนอยู่เขานู้นปะใช่ปะ
มันเยอะเนี่ย
เราไม่มีรถบุกแล้วทำไงดีทีเนี้ย
แคมเลยยืนนั่นแหละ
ไม่ยาก
แต่แต่ไม่ต้องวัดนะ
ยา
มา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 ยา
มันมีสไนไม่ต้องวัดนะรอเล่นแบบว่ารอรอหลอยแบบนี้แหละ
เลยรอไปเลยรอไปเลย
กลางวงอะวงจบกลางอะ
โอ้
สไนมันหมดอย่างว่าได้สองกระบอกนี่สไนอะ แอบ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 
มันมีของแต่งมาบอล
มีมีน่าจะเต็มอยู่เนี่ย
เก็บได้ปะวะเหลือสองตัวว่ะ
เก็บเลย
ฝั่งไหนวะ
ตีมันอะ
ติ๋มติ๋มเลยติ๋มเลยนะอย่าวัดนะติ๋มติ๋มเลยติ๋มเลยเรารอ
ฝั่งตรงข้ามเราเลยอะ
เก็บ
ดูวงเลย
เก็บของแล้วถอยดิอะ
เห็นเลยครับ
ของแล้วถอยเราติ๋มเราติ๋ม ว่ามันเหลือมันรอดสุดท้ายว่าน่าจะมีของ
มันใช้ปืนอะไรอ่ะมันใช้ปืนอะไรอ่ะ
อันไหนเก้าสาม แต่เราอยู่
สไนสองกระบอก
เฮ
นี่
้ย
ชุบได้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 
โปมองด้วยนะโปมองนะ
บอลบอลมึงขึ้นไปให้มันยิงอีกดิไม่ต้อง
ขึ้นละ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 
เดี๋ยวมึงขึ้นไปมึงทำท่าต่อยมันยิงนะรอเอ้ยแอบลงมาแอบลงมาเพื่อน
ได้ได้ได้ ได้ได้ ถอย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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นเอง
เออ เออเออ
โยโย่ ไปดึงไปดึงไป
หมดอะ
หมอช่วยด้วยหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไปเต้นเดี๋ยวกูขึ้นไปเต้น
รอรอมันวิ่งเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไปเต้นนะเดี๋ยวกูขึ้นไปเต้น
ไปใส่อีโมจิใส่มันอะ
หมอ หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไปเต้นนะ
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ ขึ้นไหมครับขึ้นไหม
คือทุกไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยต้องรายงานลุมรายงานมาหน่อยดิเผื่อมันเด้ง
ไปขึ้นไป ถ้ามันมาใกล้เราค่อยบอกเดี๋ยวกูก็ลงมาเก็บของ
มันดันดันลงเมืองแล้วตัวหนึ่ง
มัน เออมันดันลงมาละเห็นละ
โอเค
เฮียยังไงมันก็ได้อะ วงมันเข้าเมืองว่ะบอลต้องออกขวา บอลเก็บของเลยเล่นเลย
เฮ้ยไอทูมันบั๊กว่ะเพื่อน
ฮะ
ของกูบั๊กอีกแล้ว
จบดูดูจม
เออ ไอ้แค่นี้กูว่าพอใจแล้ว
วิ่งได้เหรอวะมันปืดเลยนะ
เฮ้ยมันยิง
ถ้าถ้าชิดกำแพงอะรอดอยู่ออกขวาเลยมา
ยิง
ไปไป
มาขอไฮไลท์สี่คนไปเร็วนี่ลงนี่ลงนี่
ไปแล้วไปเลย
ยิงเราไม่หมดหรอกผมนำ
ดีไอ้ไม่หมดเลย
ปั๊มยาปั๊มยา
รายงานไป
ในใน ลงจอดรถตัวหนึ่งลงจอดรถตัวหนึ่ง
เออไม่ไม่โดนหรอกปึ้ม เออ รายงานไปเลย ก็เฮียแล้วถ้าไม่บอกไม่โปรเลยก็เฮียแล้วเล่นอย่างนี้
มึงมึงดูสภาพเบลพวกมึงด้วยสัตว์มึงจะเล่นขนาดเนี้ย